โอเคค่ะ วันนี้นะคะ Yade ก็ จะมาแพ็คของกับเพื่อนนะคะ นี่คือ ถุง นี่นะ นี่จะเป็นชื่อนะคะณัฐการ ก็ใน YouTube ก็มีนะ เขียนไปเลยว่าณัฐการเจริญธรรมรักษา อันนี้เป็นถุงที่เราจะให้นั้น อันแรกก็จะมีอันนี้ค่ะ เม็ดบีด ที่แพ็คของ นี่ไม่ทำอะไรไม่รู้อะที่อ่านตามนะ กำไลยางเอาไว้ใส่ข้อมือ พวงกุญแจเราทำเอง ยางเอาไว้ถักเวลาไม่มี กำไลเอาไว้ใส่ อันนี้เอาไว้ถัก โอเค ที่ถักเวลาหายเอาไปใช้ ก็จะมีประมาณนี้นะ เราก็มารีวิว ตอนนี้เราก็ตรงนี้โต๊ะรกมาก ขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ ก็ลงไปสักนิดหนึ่งนะ นี่เราก็จะมาแพ็คของกันเลย โอเค อุ้ย นี่เรามีโน้ตให้นัดด้วย นี่เห็นปะ เห็นละข้างหลังแล้ว อันนี้นะแล้วก็ ใส่เข้าไป ปึ๊บ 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 นี่ โอ้โห ของ นี่ เอ้ย อันนี้เราติดใหม่ดีกว่า เนี่ยเวลาลอกมาแล้วเห็นว่ามันขาด <laughs> เราตัดดีกว่า นะขอโทษที่ถุงขาดเว้ย นี่เห็นไหมเห็นไหม มันขาดอะ เราจะใช้อันนี้นะคะกระดาษ A4 เป็นกระดาษโน้ต แล้วเขียนใหม่นะ มาเขียนกันเลย ใช้ด้านไหนเนี่ย โอเค มาเขียนกันเลยนะ นัด ปะวะ นัฐการ เฮ้ย จะดูก่อน โอเค เต่าเต่ากระลัน นัด โอเค นี่นะคะ อันนี้ไม่ต้องอ่านหรอก นี่คือชื่อเพจของเขาด้วยนะ อุ้ยไม่ใช่ชื่อเพจ ชื่อใน YouTube อะ ขาดแล้วขาด โอเค แล้วก็มาพับ ตรงนี้ แล้วก็เอา อะไร โอ้ย สีอะไรดีอะ เอาเป็น อันนี้แล้วกัน I love you นะ เดี๋ยวเราค่อยซื้อใหม่ เรามีเยอะมากแล้วก็ใช้เกือบหมดแล้วด้วยนะคะ อุ้ย โอเคเราจะติดหลายครั้งนิดนึงนะ กลัวถุงขาดด้วย โอเคแพ็คของให้นั้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะติดอันนี้นะ ชึบ มาติดกันเลย เราเขียนข้างบนไปอ่ะ มันบังว่ะ งั้นบังให้นัดอะไม่เป็นไรหรอก เฟดเฟ่เฟดเฟ่ ยังกับบอยแบนด์ ปิดชื่อนัดไปเลย ด้วยแหละ เดี๋ยวให้นัดไปแกะเอาเอง โอเค นี่คือ อุ้ย นี่ก็คือชื่อเรานะคะ ชื่อ Yade วันนี้เราให้นัดจากไว้ดี โอเค ของข้างในก็จะมีประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อมาอีกนะ ก็ เราจะมาให้นัดอีก นะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้นัดนะ เฮ้ย เราลืมใส่โน้ต เฮ้ย เราลืมใส่โน้ตลงไป เอาไงอะ ทำไงดี แกะได้ไหมอะ ไม่เป็นไรหรอก นัดดูให้ดีนะ นี่โน้ตอยู่ตรงนี้นะ ใส่ไว้ในนี้นะ อย่าลืมอ่านนะ อ่านต้องอ่านก่อนเปิดนะ ติดไม้ด้วย นี่ที่ ลืมใส่ให้นัดนะ อุ๊ยตก อยู่ในนี้นะ นัดดูให้ดีนะ นี่นะ อยู่ในนี้นะ เขียนนัดใหม่ดีกว่า เฮ้ย นัท ก่อน โอเค โอเค นัดคงไม่กดแล้วแหละ นี่คือ พัสดุที่แท็ก นะ นัดนะ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวถ้าเราได้ของเพื่อนมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย